เรียนสิ
กลับมาถามใจ
บอสมาสอนน่ะพี่เห็นเด็กเก็บขยะคนหนึ่งปะ พี่เห็นไหม
คนข้างหลัง
เห็นเด็กคนหนึ่งไหมคะ
บาย
พี่ต้องให้ทิปทำยังไงพี่ถึงจะเชื่อว่าทิปไม่มีอะไร
ให้ถอด
พี่ต้องให้ทิปทำยังไงพี่ถึงจะเชื่อว่าทิปลุยกับที่นี่เรียนกับที่นี่แล้วชีวิตดีขึ้นพี่ต้องให้ทิปทำยังไง พี่ถึงจะลุกขึ้นมาทำ
นั่งลุงสตา
พี่ต้องให้ทิปทำยังไง
เสียงโนรายังเอื้อนว่า
พี่อยากดูอะไร
ลุยต่อให้สุดแรง
พี่อยากมาหาน้องที่ยโสธรอยากมาดูบ้านเหรออยากมาดูหน้าพ่อแม่ของทิพย์เหรอหรือยังไง ทำไมไม่ตั้งสติกัน ดูหน้าลูกสิ พี่มองดูหน้าลูก พี่ลองถามเขาดู ว่าตอนที่เขาไปโรงเรียน แล้วไปยืนมองหน้าลูกคนอื่นที่เขากินขนมน่ะ ต้องไปยืนมองเด็กคนอื่นที่เขามีของเล่นเล่นน่ะ ต้อง มองเห็นลูกคนอื่นที่เขาเดินเข้าเซเว่นน่ะ พี่ลองถามลูกดูพี่ลองตั้งสติ
วนทางน้ำตาไหล
พี่ลองถามพ่อกับแม่พี่ดู
ยังคง
ว่าตอนเนี้ยเขาสบายดีไหม
มันวกวน
พ่อกินข้าวกับ